สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องอาชีพกระจอกแล้วทำไมยังไงข้าก็เทพนะคะ ต่อจากตอนที่แล้ว หลังจากที่บริเวณต้นขาของเชียร์โดนแช่แข็ง ก็ทำให้หวนนึกถึงตอนที่เชียร์เคยให้โยเอะฝึกสอนการต่อสู้ ตอนนั้นเธอทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ หลังจากโดนขังอยู่ในโรงน้ำแข็งไปโดยต่อต้านไม่ได้ ของแบบนั้นเรียกว่าเตรียมใจได้หรือไงกันคะทว่าไม่มีทางจะพันธนาการระดับนั้นกับเชียร์ได้ในเวลานี้ การโจมตีเพียงครั้งเดียวจากหมัดแค่เงื้อกำปั้นขึ้นสูงแล้วทุบลงพื้นดินก็ทำให้โลงน้ำแข็งระเบิดแล้ว แรงกระแทกพลั่งพลูนออกมาราวกับยิงด้วยกระสุนปืนใหญ่ ในขณะที่ยูเอทำหน้าอารมณ์เหมือนใส่พลังเวทเข้าไปไม่มากพอสมควรเลยนะโกหกใช่ไหมและกำลังโซซัดโซเซเพราะแรงกระแทกอยู่นั้นเสียงกูร้องเรียกกำลังใจแบบไม่สมกับเป็นเด็กผู้หญิงก็ดังก้องดิวเก้นที่ควรจะโดนแรงโน้มถ่วงมหาศาลกดทับกลับถูกยกขึ้นด้วยแรงทั้งหมดที่มีทันใดนั้นด้ามก็หดสั้นลงและเปลี่ยนเป็นโหมดยิงแล้วไม่ทันใดก็ยิงกระสุนออกมาเป็นกระสุนที่สาดบนถนนเส้นตรงยูเอะกางบาเรียในทันทีเพราะไม่อาจจะหลบได้แน่นอนคราวนี้เป็นการระดมยิงพายุกระสุนลูกโดดแบบระเบิดใส่ตรงนั้นคลื่นพลังเวทสีฟ้าซีกระจายซ้อนกันหลายชั้นและเกิดแรงปะทะโหมกระหน่ำรุนแรงเชียร์หยุดสักทีนั่นเป็นคำพูดของทางนี้ต่างหากล่ะค่ะคุณยูเอะสำนึกผิดแล้วคิดอยากจะถอนคำพูดขึ้นมาหรือยังคะทำไม ไม่เข้าใจจริงๆหรอคะบาเรียเกิดรอยร้าวขึ้นมาเพราะแรงปะทะของกระสุนลูกโดดแบบระเบิดแม้ยูเอะจะซ่อมแซมในทันใดแต่เธอก็ขยับตัวไม่ได้เพราะติดแรงกระแทกรุนแรงที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องและสำคัญยิ่งกว่าอื่นใดเลยคือคำถามนั้นยูเอะมองเชียร์ผ่านบาเรียกับพายุคลื่นกระทบจากพลังเวทพลางขมวดคิ้วด้วยความโมโหและโศกเศร้าเมื่อคิดว่าทำไมถึงแสดงความเกรี้ยวกราดต่อหลักฐานความไว้วางใจที่ตนให้ถึงเพียงนั้นแต่แล้วก็ต้องหายใจชะงักกันทันทีเมื่อมองเห็นสีหน้าของเชียร์และดูเศร้าสร้อยสีหน้าของเชียร์หดหู่ยิ่งกว่ายูเอะมากแม้จะยังล้นทะลักไปด้วยความโกรธแต่ดวงตานั้นก็ดูเหมือนจะมีน้ำตาหยาดหยดลงมาในอีกไม่ช้ามองปราดเดียวก็รู้ได้ว่าเธอเจ็บช้ำกับคำพูดของยูเอะมีแค่เสียงเหนี่ยวไกของดิวเก้นเท่านั้นที่ดังก้องความเงียบสงัดกลับมาอีกครั้งหลังจากกระสุนลูกโดดแบบระเบิดหมดเชียร์พูดด้วยเสียงที่เหมือนเค้นออกมาในสถานที่เงียบเชียบเช่นนั้นการฝากฝังแปลว่าคุณยูเอะจะไม่อยู่ในอนาคตข้างหน้านั้นไม่ใช่หรอคะเชียร์เรื่องแบบนั้นอนาคตแบบนั้นคิดว่าฉันจะยอมรับหรอคะคิดว่าฉันจะยอมรับด้วยความยินดีหรอคะคิดว่าฉันจะตอบว่าได้ค่ะแต่โดยดีงั้นหรอคะเหตุผลของความขุ่นเคืองมาจากเรื่องนั้นนั่นเองฟังดูดีหากเรียกว่าความไว้เนื้อเชื่อใจจริงอยู่ว่าเป็นความไว้วางใจขั้นสูงสุดของยูเอะทว่ามันเป็นสิ่งที่ทานทนไม่ไหวสำหรับผู้รับแน่นอนว่าเชียร์ชอบยูเอะมากเธอจึงไม่มีทางที่จะยิ้มพูดว่าได้เลยค่ะและรับความเชื่อใจที่สมมติล่วงหน้าว่ายูเอะจะไม่อยู่แล้วแบบนั้นได้ไม่มีทางจะยอมรับอนาคตแบบนั้นได้หรอกเชียร์ที่ตะโกนแบบนั้นทำให้ยูเอะย่นคิ้วหลังจากเราได้ว่าเผลอทำร้ายจิตใจของเธอแต่ถึงกระนั้นความจริงแล้วตัวเองเป็นใครกันทำไมอาถึงผนึกตัวฉันเอาไว้ตราบใดที่ยังไม่รู้เรื่องนั้นอยากเตรียมเอาไว้สำหรับกรณีเลวร้ายที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ไม่ว่าอย่างไรยูเอะก็ไม่บอกว่าจะถอนคำพูดรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างขาดทันใดนั้นเองไม่สนเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะ ยูเอะวิตกเล็กน้อยเมื่อเห็นเชียร์ทำหน้ามุ่ยเหมือนเด็กที่บันดาลโทสะระหว่างพุ่งเข้ามาเหมือนเป็นกระสุนปืนใหญ่หนึ่งนัดนั่นเป็นช่องโหว่ที่ร้ายแรงถึงตายเมื่ออยู่ต่อหน้ากระต่ายติดบั๊กเชียร์ดึงค้อนรบไปด้านหลังเหมือนดึงคันศรบวกกับการเพิ่มมวลน้ำหนักและเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพจนถึงขีดสุดทั้งยังใส่ความเศร้าและความโมโหที่ยูเอะไม่ยอมเข้าใจลงไปปะทะบาเรียแตกเป็นผุยผงไปอย่างง่ายดายราวกับเป็นกระดาษแล้วลมกระโชกแรงกับคลื่นกระแทกก็ถาโถมเข้าใส่ยูเอะเธอกระเด็นไปไกลระหว่างกั้นหายใจและหลุดเสียงปวดร้าวออกมาจากฟันที่ขบแน่นเชียร์ยังไม่หยุดเธอหมุนตัวหนึ่งรอบโดยอาศัยแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางจากการเหวี่ยงเต็มแรงเธอเปลี่ยนฟอร์มจากการเหวี่ยงเป็นการขว้างอย่างสวยงามคุณยูเอะช่างไม่เข้าใจเอาซะเลยแล้วขว้างค้อนรบไปหายูเอะที่ลอยเป็นเส้นตรงไปทางกำแพงน้ำแข็งซึ่งเป็นทางตันเฮ้อบาเรียศักดิ์สิทธิ์เกิดเสียงดังสนั่นเหมือนระเบิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับตอนที่บาเรียขั้นสูงสุดห่อหุ้มตัวยูเอพลังทำลายล้างที่เกิดจากโมเมนตัมมหาศาลซึ่งเกิดจากมวลสารและความเร็วของค้อนรบซึ่งถูกขว้างมาทำให้ยูเอผุบเข้าไปในกำแพงน้ำแข็งที่เป็นทางตันโดยไร้ซึ่งหนทางจะรับมือแม้กำแพงน้ำแข็งจะเริ่มเปิดหลังจากตอบสนองการเข้าใกล้ของยูเอแต่ไม่ทันการเพราะทั้งค้อนรบทั้งยูเอต่างก็เป็นบอลที่เร็วและแรงเกินไปบาเรียศักดิ์สิทธิ์ปะทะและยิ่งทำให้คลื่นกระทบกระจายกว้างขึ้นแล้วเธอหลุดเข้าไปในห้องด้านในในระหว่างทำให้เกิดกำแพงบริเวณใกล้ทางออกแต่เป็นผุยผงไปทั้งหมดยูเอะกลิ้งไปตามพื้นอีกครั้งในเวลาเดียวกันกับตอนที่ดิวเก้นตกจนพื้นสั่นสะเทือนหลังจากสูญเสียโมเมนตัมในท้ายที่สุดจากนั้นเธอก็จ้องมองถนนก่อนเสี้ยววินาทีที่มันจะถล่มลงมาระหว่างคุกเข่าขึ้นข้างหนึ่งและมีเหงื่อเย็นไหลลงมาแล้วในจังหวะนั้นเองเอ๊ะเอ๋ อะไรกันน่ะเสียงของทั้งคู่เต็มไปด้วยความสับสนนั่นเป็นเสียงของคาโอริกับภาพเสมือนของเธอดูเหมือนจะเป็นตอนที่กำลังดันกันด้วยดาบใหญ่คู่พอดีทั้งคู่ตัวแข็งทื่อไปอย่างสวยงามเชียร์ปรากฏตัวขณะใช้หมัดชกก้อนน้ำแข็งที่ทลายให้ปลิวกระเด็นไปแบบส่งเดชโดยไม่สนใจทั้งสองคนนั้นเธอยื่นหูกระต่ายและหางกระต่ายตรงแนวดึงด้ามเพื่อทำให้ดิวเก้นเข้ามาใกล้เธอคว้าคู่หูที่ลอยกลับมาแล้วสวมเข้ากับด้ามอย่างราบรื่นทำให้เกิดเสียงดังสนั่นจากการเหวี่ยงหนึ่งครั้งก่อนจะแบกขึ้นบ่าและทุบๆจะทำให้นึกออกเองค่ะคุณยูเอว่าการเตรียมใจของจริงเป็นยังไงอย่ามาหยามกระต่ายป่านะเว้ยค่ะดิวเก้นพุ่งออกไปมีกระต่ายติดบั๊กที่กดอย่างบ้าคลั่งอยู่ตรงนั้นการทะเลาะครั้งใหญ่ครั้งแรกตั้งแต่เกิดมาสำหรับเชียร์และยูเอได้เปิดฉากขึ้นแล้วโดยไม่เหลียวแลพวกคาโอริที่ยังเอาดาบขัดกันอย่างสนิทสนมเพราะยังไม่เข้าใจเหตุผลเลยนะย้อนเวลากลับไปเล็กน้อยคาโอริเองก็กำลังรับบททดสอบจากภาพเสมือนเช่นเดียวกับคนอื่นๆคาโอริเจอศึกหนักกับบททดสอบที่จะเปิดเผยความมืดมิดในจิตใจและด้านลบที่ตนเองไม่ต้องการจะยอมรับอย่างไร้ความปราณีเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้แล้วเพราะตระหนักได้ดียิ่งกว่าใครทั้งนั้นว่าตนเองมีช่องโหว่ของจิตใจเยอะทั้งที่สัญญาแล้วแต่กลับไม่สามารถปกป้องฮาจิเมะคุงได้อดอิจฉายูเอไม่ได้ถูกทรมานด้วยปมด้อยทำไมฉันถึงไม่ใช่คนพิเศษล่ะทั้งที่ร่างเดิมได้พลังมาครอบครองแล้วแท้ๆแต่ทำไมถึงเป็นเชียร์ล่ะทำไมกันทั้งที่ตรงนั้นเป็นที่ของฉันทั้งที่ฉันหลงรักเป็นคนแรกอย่าเอาไปอย่าเอาคนสำคัญของฉันไปนะถ้อยคำของภาพเสมือนเปรียบดังกำลังพยายามค่อยๆลากเข้าไปในโคลนตมไร้ก้นบึ้งอยากปิดหูเบือนหน้าหนีและปฏิเสธว่าตนเองไม่ได้คิดเรื่องแบบนี้คนที่คิดเรื่องแบบนี้ไม่ใช่ตนเองรู้สึกเหมือนโดนความโหดร้ายของตนเองกระแทกและถูกทำลายส่วนที่อ่อนนุ่มของจิตใจ อยากกรีดร้องอย่างทุกข์ทรมานยากจะทานทนอยากจะแค่ตะโกนเกรี้ยวกราดแบบไร้ความหมายหรือกลด่าใส่ภาพเสมือนของตนเองเพราะฉะนั้นจึงทำเช่นนี้แทนเธอก้าวตรงไปข้างหน้าทีละก้าวสองก้าวเธออาศัยจิตใจที่เกือบจะคลุ้มคลั่งมาเป็นเชื้อเพลิงก่อนจะใส่พลังความตั้งใจด้วยเสียงแหลมสูงลงในดาบใหญ่คู่และเหวี่ยงแบบเต็มวงสวิงการโจมตีครั้งเดียวนั้นเฉียบขาดเหลือเกินถึงขั้นทำให้ภาพเสมือนต้องกั้นหายใจเลยทีเดียวไม่ใช่การฟันดาบแบบไม่ยั้งคิดเป็นการฟันโจมตีที่เรียกได้กระทั่งว่าสวยงามบริสุทธิ์หลังจากตระหนักได้ว่าการฟันภาพเสมือนนั้นเรียกอีกอย่างว่าเป็นการฟันความอ่อนแอของตนเองร่างกายของสาวกเทพเจ้าซึ่งควรขนานนามว่าอัดแน่นไปด้วยความงามของโลกนี้กำลังเริงระบำด้านหนึ่งเป็นสีเงินส่วนอีกด้านหนึ่งเป็นสีดำทุกครั้งที่หมุนเปลี่ยนตำแหน่งยืนผมของทั้งคู่ก็จะสยายไปเหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝันวิธีการวาดดาบที่ถักทอมาจากการเหวี่ยงสี่ครั้งด้วยดาบยักษ์คู่นั้นกลายเป็นดาวตกจำนวนนับไม่ถ้วนและสร้างขึ้นมาเป็นสนามคมดาบเป็นการต่อสู้ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันเป็นการต่อสู้เสี่ยงชีวิตอันสวยงามประหนึ่งการร่ายรำหรือการระบำบวงสรวงเทพเจ้าใช่แล้วคาโอริเริ่มต่อสู้กับภาพเสมือนของตนเองได้มากขึ้นทีละน้อยแม้ว่าหัวใจจะยังคงเต็มไปด้วยบาดแผล เพิ่มความเร็วขึ้นอีกแล้วสินะภาพเสมือนถอยห่างด้วยท่าทีเริ่มเสียเปรียบแล้วในขณะเดียวกันก็ยิงกระสุนสลายสีดำออกมาทันทีคาโอริเองก็หันไปดาบยักษ์ไปข้างหน้าแล้วแทงใส่ภาพเสมือนก่อนจะยิงกระสุนสลายออกไปทันทีแสงวับสีดำกับสีเงินปะทะกันแบบจังๆและกระจายขึ้นสลายโดยไม่ใช่แค่แรงกระแทกเท่านั้นพื้นผิวน้ำแข็งหายไปราวกับถูกครูดจนหมดเกลี้ยงทั้งที่ความริษยาความหงุดหงิดความลนลานปมด้อยภายในตัวเธอไม่ได้หายไปเลยแท้ๆทั้งที่ในวินาทีนี้เธอก็ยังบอบช้ำและเจ็บปวดอยู่แท้ๆถึงกระนั้นก็ยังสามารถเติบโตได้ยากเป็นน้ำเสียงที่สัมผัสได้กระทั่งความอ่อนโยนแล้วในขณะเดียวกันภาพเสมือนก็รู้สึกเสียวสันหลังวูบมันรักษากระสุนระหว่างหันไปมองข้างหลังผ่านทางไหล่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมีวงเวทที่สร้างขึ้นมาด้วยขนปีกสีเงินปรากฏมาบนความว่างเปล่าตั้งแต่เมื่อไหร่อัศนีบาททำกระทั่งไล่เวทระยะไกลมันกางปีกสีดำและทะยานขึ้นด้านบนภายในชั่วอึดใจเดียวการต่อสู้เริ่มมาแล้วประมาณ30นาทีภาพเสมือนมองด้วยแววตาตกตะลึงเมื่อเห็นคาโอริสร้างวงเวทด้วยขนปีกสีเงินสำเร็จซึ่งที่ผ่านมาไม่สามารถทำได้แล้วในวินาทีนั้นเองคาโอริที่กางปีกสีเงินเช่นกันก็มาอยู่ตรงหน้าภาพเสมือนก็ใช้ดาบยักษ์มารับการฟันโจมตีที่เร็วดังฟ้าฟาดเสียงปะทะของโลหะดังก้องกังวานและแรงกระทบก็แผ่ออกมาเป็นวงกลมร่างกายหยุดแข็งแกร่งแล้วงั้นเหรอคะร่างกายของภาพเสมือนที่แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่คมดาบแห่งคำพูดเฉือดเฉือนใจทุกครั้งที่คาโอริเปิดเผยความอ่อนแอออกศัตรูจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทว่าสิ่งนั้นได้หยุดลงแล้วในตอนนี้ฉันเอาแต่คิดเรื่องของตนเองเท่านั้นเลยจริงๆเนอะคาโอริพึมพำตอบกลับไปหลังจากดูเหมือนว่าจะได้ยินเสียงงึมงำของภาพเสมือนในระหว่างเอาดาบขัดกันอยู่กลางอากาศทั้งเรื่องที่โรงเรียนทั้งเรื่องที่แยกทางจากโปจิสุคุจังคาโอริโดนกระตุ้นด้วยรักข้างเดียวที่ไม่รู้สึกตัวกว่า2 ปีเธอพยายามสุดชีวิตจนมองไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเพราะแค่ต้องการคุยแต่ก็ไม่ค่อยได้คุยง่ายๆแถมยังทำให้คนที่ชอบเดือดร้อนอีกด้วยทั้งที่รู้ว่าช่องโหว่ของตนเองใหญ่ขนาดไหนแต่ถึงกระนั้นจิตใจก็ยังถูกกดดันด้วยการกลับมาพบกันอีกครั้งกับคนที่รักและเด็กสาวหน้าตาน่ารักที่อยู่เคียงข้างเขาจนให้ความสำคัญกับความคิดของตนเองก่อน นั่นสิเนอะช่วยไม่ได้สินะเธอเป็นคนเห็นแก่ตัวมากและห่างไกลจากคำว่าบริสุทธิ์เลยนะความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นมาทำให้พละกำลังของภาพเสมือนมีชัยเหนือกว่ามันอัดคาโอริจนกระเด็นจากในสภาพเอาดาบขัดกันและกาดยิงขนปีกสีดำพลังสลายคาโอริโบยบินเสมือนเต้นระบำอย่างคล่องแคล่วเธอลอดผ่านดวงกระสุนระหว่างถักทอถ้อยคำด้วยโทนเสียงนิ่งเรียบอยากเปลี่ยนนะอยากอ่อนโยนขึ้นเหมือนโยเอะอยากแข็งแกร่งขึ้นเหมือนเชียร์อยากฉลาดขึ้นเหมือนทีโอและอยากน่ารักขึ้นเหมือนชิซุคุจังทั้งที่อยู่ในระหว่างต่อสู้แต่ความรู้สึกที่ดังก้องอย่างชัดเจนกลับเป็นความอิจฉาริษยางั้นหรือภาพเสมือนหรี่ตาลงคิดว่าไม่ใช่แล้วพลังของตนเองก็ค่อยๆอ่อนแอลงไปทีละนิดคาโอริพลิกตัวแม้จะมีบาดแผลเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนจากพายุขนปีกสีดำแต่เธอก็จัดการบาดแผลที่ร้ายแรงถึงชีวิตได้แบบเฉียวเฉียดทั้งหมดแล้วโจมตีด้วยปีกสีเงินเธอเร่งความเร็วขึ้นภายในชั่วอึดใจเดียวเกิดภาพติดตาเร็วมากขึ้นยิ่งกว่าเมื่อครู่นี้นี่ไม่ใช่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมาเพราะร่างกายของภาพเสมือนอ่อนแอลงเล็กน้อยเพียงแค่ความเร็วของคาโอริกำลังเพิ่มขึ้นทุกขณะเท่านั้นเองสาเหตุนั้นมีเพียงหนึ่งเพราะในวินาทีนี้คาโอริก็กำลังดึงความสามารถในฐานะสาวกของเทพเจ้าออกมาอยู่นั่นเองเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์ที่ได้พลังมากขึ้นทีละหน่อยหลังจากการฝึกฝนเป็นระยะเวลานานนั่นเป็นเรื่องธรรมดาใช่แล้วการเติบโตนั่นเองเป็นไปตามที่ตัวคาโอริบอกเลยการไล่รำเพลงดาบเริ่มจะเบลอเพราะความเร็วที่มองไม่ทันภาพเสมือนรับมือสิ่งนั้นโดยอาศัยความสามารถที่แข็งแกร่งขึ้นระหว่างบ่นพึมพำเหมือนเข้าใจเป็นอย่างดีงั้นหรอร่างกายของฉันเริ่มอ่อนแรงทั้งที่ยังมีความรู้สึกด้านลบเพราะเธอกำลังเดินไปข้างหน้าแม้แต่ในวินาทีนี้สินะไม่สิเธอคงจะเติบโตขึ้นทีละนิดมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนจะเข้ารับบททดสอบนี้แล้วปัดออกปัดออกวิธีการฟันของดาบคู่เล่มยักษ์ที่ลากหางสีเงินการฟันโจมตีซึ่งควรเรียกว่าเทคนิคการทำลายล้างขั้นสุดยอดที่ไม่สมกับความลื่นไหลสวยงามนั้นไม่ได้ด้อยไปกว่าการฟันโจมตีของนอยที่เคยประจันหน้ากับฮาจิเมะเมื่อก่อนหน้านี้การตอบสนองของภาพเสมือนช้าลงเรื่อยๆแม้จะเป็นระดับเสี้ยววินาทีก็ตามคาโอริเปลี่ยนความรู้สึกเป็นคำพูดราวกับเป็นการรายงานต่อพ่อแม่ระหว่างใช้ดาบของตนเองที่เริ่มเฉือนทำให้ภาพเสมือนมีบาดแผลเยอะมากขึ้นอิจฉาเชียร์น่ะใช่แต่ว่านะรู้สึกดีใจในระดับเดียวกันเลยล่ะรู้สึกอิจฉาตาร้อนเมื่อเห็นเชียร์ได้รับการยอมรับจากฮาจิเมะแต่ว่าก็รู้สึกเบิกบานใจในระดับเดียวกันที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเพื่อนฉันเกลียดยูเอะสุดๆไปเลยล่ะแต่พอไม่อยู่ก็รู้สึกเหงาในระดับเดียวกันเลยล่ะตนเองไม่ได้โดนไล่ต้อนด้วยปมด้อยและความลนลานอีกต่อไปเพราะเธอเอาชนะเรื่องแบบนั้นได้ที่ซากโบราณสถานก้นทะเลเมลจินแห่งนั้นไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองฉันรับรู้ความรู้สึกของชิซุคุจังแม้จะมีนิสัยเสียบ้าบิ่นมุทะลุไม่แปรเปลี่ยนแต่ก็เริ่มจะมองเห็นคนรอบข้างมากขึ้นเล็กน้อยเริ่มให้ความสนใจกับการยกระดับตนเองมากกว่าอิจฉาริษยาใครบางคนเขาได้เผชิญหน้ากับด้านลบของตัวเองมานานมากแล้วก่อนจะเข้ารับบททดสอบนี้เพราะฉะนั้นกลัวความโหดร้ายของตัวเองนะแต่ฉันจะไม่เบือนสายตาหลบอีกแล้วร่ายเวทมนต์ยกระดับปลดเขตต้องห้ามใช้การเลียนแบบการทะลุขีดจำกัดมาเพิ่มความสามารถแบบก้าวกระโดดซึ่งนอยเคยใช้ก่อนหน้านี้สภาพที่มีแสงสีเงินห่อหุ้มและเบอร์ซ้อนกัน 2-3 ชั้นนั้นช่างเหมือนกับสาวกแห่งเทพเจ้าอย่างแท้จริง ฉันจะไม่แพ้ ตัวเองต้องเก่งยิ่งกว่าใครคนไหน เพราะจะปกป้องเหล่าคนที่ต้องการจะปกป้อง และกลับญี่ปุ่นพร้อมกับทุกคนยังไงล่ะ ไม่จำเป็นต้องมีคำพูดแบบไหนอีกแล้วล่ะ ความแข็งแกร่งที่เสริมหายไปโดยสิ้นเชิงแล้วล่ะ ภาพเสมือนเผยรอยยิ้มระหว่างปลิวกระเด็นไป เพราะการโจมตีจากดาบใหญ่ เด็กสาวตรงหน้าที่เติบโตได้สมกับเป็นมนุษย์มาโดยตลอดนั้นทำให้มันหลีตาลงเหมือนแสบตากับแสงเจิดจ้า พอลงพื้นระหว่างครูดไปกับพื้นดินแล้ว คาโอริเองก็ลงพื้นเช่นเดียวกัน ทั้งคู่ประจันหน้ากันท่ามกลางความเงียบสงัด นี่เป็นครั้งสุดท้าย จะลุยแล้วนะ ได้เลย มาด้วยกำลังทั้งหมดที่มี จงตัดความอ่อนแอของเธอให้ขาดสะบั้นไปอีกหนึ่งอย่าง ดาวตกสีเงินวิ่งผ่าน ดาวตกสีดำสนิทก็วิ่งผ่านเช่นกัน ทั้งสองคนที่ลากภาพติดตากระแทกเข้ากับด้านข้างของต้นไม้น้ำแข็งอย่างรุนแรง ดาบใหญ่ของทั้งคู่ก่อให้เกิดแรงปะทะหนักหน่วง และแสงพลังเวทมหาศาลก็ย้อนไปทั่วบริเวณ เสมอกันเพียงแค่ชั่วครู่เท่านั้น ดาบใหญ่ของคาโอริค่อยๆกลืนกินดาบใหญ่ของภาพเสมือน แสงสีเงินปัดเป่าพลังเวทสีดำไปประหนึ่งแสงอาทิตย์ที่ขับไล่ความมืดมิดยามรัตติกาล ทั้งสองคนจ้องตากันในระยะประชิด ดวงตาที่ตรงกันข้ามกัน ในตาของคาโอริลุกโชติช่วงไปด้วยไฟแห่งความแน่วแน่และความมุ่งมั่น ส่วนในตาของภาพเสมือนนิ่งสงบดุจดังคืนพระจันทร์เสี้ยว จากนั้นภาพเสมือนก็หลับตาลงช้าๆ และคิดจะยอมรับคมดาบ ราวกับตั้งใจจะให้ร่างอาบตะวันยามเช้าที่ขึ้นมา ทว่าส่วนหนึ่งของกำแพงน้ำแข็งกลับระเบิดออก สาวน้อยผมทองงามโสภาที่คุ้นหน้าคุ้นตาลอยเข้ามาอย่างเร็ว พร้อมกับเสียงอึกระทึกคึกโครม เอ๊ะ เอ๋ อะไรกัน อะไรกันน่ะ คาโอริกับภาพเสมือนแสดงความหวั่นวิตก ขณะที่ยังเอาดาบขัดกันอยู่ และก็ขอจบตอนที่ 136 เพียงเท่านี้ ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ